ครับผมสวัสดีครับวันนี้มีโปรเจกต์มาแนะนำนะครับเป็นกล่องแจ้งเตือนระดับน้ำ2ระดับนะครับ High Low เซ็นเซอร์ลูกลอยพร้อม กล้องถ่ายรูปส่งไปยัง Line พร้อมข้อความนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างมีระบบตัดเบรกเกอร์ด้วยครับผม โอเคครับทดสอบกันเลยนะครับ เมื่ออุปกรณ์พร้อมจะส่ง Line มานะครับ อุปกรณ์พร้อมใช้งานนะครับ โอเคลองระดับแรกกันเลยนะครับ ระดับแรกนะครับลูกลอยตัวแรก ตัวไซเรนสีส้มจะติดนะครับพร้อมส่ง Line มาแล้ว นี้30เซนติเมตรส่งรูปมาด้วยนะครับ ระดับน้ำลดครับ รีเซ็ต โอเค ระดับต่อไปครับระดับ High เซนเซอร์ตัวที่2ครับลูกลอย จะเป็นตัวไซเรนสีแดง ระดับน้ำ70เซนติเมตร ตัดไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ถ่ายรูปครับผม โอเคครับฝากไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับ